ใครโทรมาบอกน้องก่อน พ่อจ๋าโทรมา มาร้องเพลงเต่าให้พ่อฟังแล้วน้องเพชร โอ้ยหอมหอมพอ หอมพอ ตื่นแล้วบอกที่น้องเพชรตื่นแล้วบอกพ่อก่อน แต่สิหวงโทรศัพท์กันแล้ววันนี้ ไหนน้องเพชรอยู่ไหน ฮะ ฮะ
นั่น
นั่น ฮะ น้องเพชรตื่นนั่น
แล้วคนไม่คุ้นเคย
ไม่
รู้ไหม
โทรกับใครโทรมาบอกน้องก่อน ใครโทรมาบอกน้องก่อน พ่อจ๋าโทรมา มาร้องเพลงเต่าให้พ่อฟังแล้วน้องเพชร โอ้ยหอมหอมพอ หอมพอ ตื่นแล้วบอกที่น้องเพชรตื่นแล้วบอกพ่อก่อน แต่สิหวงโทรศัพท์กันแล้ววันนี้ ไหนน้องเพชรอยู่ไหน ฮะ ฮะ ขอดูน้องเพชรหน่อย ขอดูน้องเพชรหน่อย เอ๊ะยิ้ม น้องเพชรอยู่ไหนลูก เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขา กดตรงสีแดงอีก โอเค โอเค กดไปแล้ว เด้อเด้อเด้อเรามายิ้มน่ารักกันน่ารักกันน่ารักกันตรงนี้เราดูมือกล้องเราดูมือกล้องเราเราทำยังไง หัวใจก่อน ดูทางนี้หน่อย มือกล้อง ทางนี้หน่อย โอ้ยเอาเจ้าสีแดงคล้ายกันบอก เอาพอแล้วกดเลย พอแล้วกดปิดเลยค่ะ พอแล้วกดปิดเลยค่ะ กดปิด เออ เอาทีนี้ถ่ายใหม่ ถ่ายใหม่ กดสีแดง กดสีแดง โอเค ไปแล้ว อุ้ย อายุอย่าวิ่งอย่าวิ่งเขาเหนื่อย เอามา ส่อง เอาเหนื่อย เอาส่องขึ้นมา ส่องขึ้นมา อ่ะ ขึ้นมาค่ะ
ดู
อ่ะ ดูหัวใจนะ เห็นไหม เห็นยายไหม เห็นยายไหม เห็นยายไหมคะ เห็นน้องเพชรไหมคะ อ๋อ อ้าว พอแล้วปิดเลย